ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันไม่ทัน สวัสดีทุกคนนะครับ ร้านอยู่คลองสี่คลองหลวงปทุมธานีนะครับ สนใจก็ทักทายกันที่บ้านเขียวได้เลยนะ เข้ามาแล้วกดใจกดแชร์กดติดตามกันหน่อยนะฮะ ผมมีลดราคาพิเศษวันนี้นะครับ ลดสามหมื่นสำหรับ Eco Car นะครับสำหรับ Eco Car วันนี้ลด สามหมื่น เลยครับ ใครสนใจรถคันไหนเนี่ย สามารถทักทายกันที่บ้านเขียวได้เลยครับ บ้านเขียวเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ผมตอบเองทุกคำนะครับ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับ หรือแวะเข้ามาที่เต็นท์ได้ครับ ร้านอยู่คลองสี่คลองหลวงปทุมธานีนะ เดี๋ยวจะพาไปดูคร่าวๆเรื่อยๆก่อนนะ เดี๋ยวจะพาไปดูครับ Eco Car วันนี้มีกี่คันวะ มีหนึ่งมีสองรถหลักหมื่นก็มีอยู่สองคันด้านหน้าด้านหลังนะครับ อ่า อยากดูราคาไหนเนี่ย ทักมาได้เลยนะครับ ไปกันเรื่อยๆครับ รอคนเข้ามานิดนึงเนาะ เข้ามาแล้วกดใจกดแชร์กดติดตามได้เลยนะครับ หรือว่าอยากดูคันไหนเนี่ยก็ทักกันเข้ามาได้นะ รถก็พอมีอยู่นะ อยากดูรถไซส์ไหนราคาไหนนะครับ พิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวกดติดตามผมไว้นะ ซิตี้ ซิตี้มีอยู่ด้านหลังกำลังสปาอยู่ครับ เป็นปี สองพัน เป็นตัวหน้าใหม่แล้ว อยากดูซิตี้ตัวตัวตัว gen ไหนครับ ตัวปีไหน ทักบ้านเขียวผมได้เลยนะ ผมมีสีขาวอยู่หนึ่งคันเป็นซิตี้ปี ปี ปีเก่าปีสิบคันหนึ่งนะฮะ แล้วก็ปีสิบ สิบแปดคันหนึ่งสีขาวทั้งคู่เลยนะครับ สนใจก็ทักบ้านเขียวมาได้เลยนะจำไม่ได้เพราะรถมันยังไม่ตั้ง พอดีรถสปาอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะได้พาไปดูไหมเออสนใจก็ทักบ้านเขียวมาก่อนนะครับ รูปเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายให้ รถเพิ่งเข้าครับซิตี้ ขายไม่แพง ขายไม่แพง ทักบ้านเขียวก่อนได้ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้รูปส่งให้ดูนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายรูปส่งสีขาวหมดเลยทั้งสามคันนะครับ สปาอยู่ด้านหลังนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมถ่ายวิดีโอให้ ยังไงกดติดตามกันไว้ก่อนครับ รถก็จะพยายามลงให้แบบเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะนี่มาคันนี้เป็นรถที่ผมสวัสดีทางบ้านแดงด้วยเรียกแอปแดงแอปแดงด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการถูกใจนะครับ เข้ามาแล้วกดใจกดแชร์ กดติดตามกันได้เลยนะทุกคนอ่าร้านอยู่คลองสี่คลองหลวงปทุมครับ เลยตลาดไทยประมาณห้ากิโลนะครับเพิ่งจำจำน้อง นะครับ อยู่ตรงทางออกมอเตอร์เวย์เลย ทางขึ้นมอเตอร์เวย์เลยครับ ถ้าใครมามอเตอร์เวย์ก็ลงมอเตอร์เวย์มากลับรถถึงเลยนะครับ อ่า คันนี้คันนี้ดีกว่าครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัวกระจกไฟฟ้า สี่ บานรุ่น S นะครับ กระจกไฟฟ้า สี่ บาน Airbag เอ บี เอส ครบนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาสำหรับสายซิ่งนะ อ่า คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาสำหรับสายซิ่ง หรือว่าใครอยากจะไปสับเป็นเกียร์ออโต้เนี่ย มี turn กลับไปประมาณหมื่นหนึ่งนะครับ คันนี้ผมขายหน้าหนึ่งหนึ่งหกแปด วันนี้ราคาพิเศษครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ราคาเงินสดนะ หนึ่งสามห้า จัดไฟแนนซ์ได้เต็มพันกว่าบาทนะครับ คันนี้รถสวยเดิมนะ สวยเดิมจัดทรงลงล้อให้เรียบร้อย เดี๋ยวถ่างออกมายาวๆก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากครับบ้านแดงครับ พิมพ์เข้ามาได้เลย มอนิเตอร์อยู่สองจอครับ อ่า ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ผมยังไม่ได้ทำช่องทางการติดต่อให้ในบ้านแดงต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวจะทำให้ ส่วนในตตทักได้เลยนะ ทำให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เอาคันนี้ทุกคน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันครับ รถเครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมากๆ ทำมาให้ใหม่หมดแล้วครับ ติดฟิล์มชาเขียวให้นะครับ ติดฟิล์มชาเขียวให้ เบาะเป็นผ้าสปาให้เรียบร้อย รถพร้อมใช้จริงๆครับ หากเปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้บวกเงินให้หมื่นหนึ่งเท่ากับคุณจะได้รถคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเท่านั้นเองครับ I like Thailand Hi สวัสดีฮะ สวัสดีครับ Thailand มันดีเนาะ How you Yes how are you ครับ คุณโรสนะ You speak English please ได้ครับ ขายรถอยู่ครับ อ่ะ คันนี้ครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันครับ <coughs> หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน เกียร์ธรรมดา จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ รถสวย ล้อเป็นล้อมิวเกนนะครับ ขอบ สิบห้า นะ ล้อเป็นล้อมิวเกน ขอบ สิบห้า นะครับ จัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยนะครับ จัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยลูกครับโรส อ่ะ บิสโตนนะครับ อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ นะชมเฟสโอ้โห I'm working ครับ busy นะ แอดอาร์แมนเล่นแล้วด้วยนะฮะ อ้าว คันนี้ครับ ปีสิบสามแท้ๆเกียร์ธรรมดาแท้ๆนะทุกคนนะ อยากสับเป็นเกียร์ออโต้ คุณได้เงิน turn กลับไปอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อ่า คุณได้เงิน turn กลับไป หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ครับ อ่า ไปกันเรื่อยๆทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับ ในช่องทางต่อต่อนะ เข้ามาแล้วกดติดตาม กดใจ กดแชร์กันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วกดติดตาม กดใจ กดแชร์ครับ ร้านอยู่คลองสี่ครับ สามารถแวะมาดูตอนนี้ได้เลยนะ ร้านปิดประมาณสี่ทุ่ม ขอบพระคุณมากครับ คุณยะลาศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ ขอบพระคุณมากครับ ไปกันต่อ โดน โดนฝรั่งแอลอยู่นะครับ ในช่องบ้านแดงนะครับกำลังโดนฝรั่งแอลอยู่นะครับ <laughs> หน้าตาไม่ได้ดีเลยนะ หน้าตาไม่ดีเลย เราเรานะ เราไม่ใช่เขานะครับ เอาเราต่อดีกว่า มาดูภายในกันนะครับ ฟิล์มชาเขียวแล้วนะ เพิ่งติดให้ด้วยนะจ๊ะ ชาเขียววัยรุ่นเลย เกียร์ธรรมดาครับ รถเนี่ยมาอยู่ที่แสนสี่เครื่องเกียร์ ช่วงล่างโคตรดีเลยนะฮะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมากภายในสะอาดมากๆครับ อยากสับเป็นเกียร์ออโต้เนี่ย คุณจะเหลืออยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน แต่ถ้าอยากได้ธรรมดาหนึ่งสามห้านะครับ รถโอเคทุกอย่าง เล่มพร้อมโอนนะ สนใจก็ทักทายเข้ามาได้ อ่า มาดูอีกคันหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งครับ คันนี้เป็นโบปี สองพันสิบสาม เกียร์ธรรมดาเหมือนกันครับ คันนี้รถ turn มานะครับ เอาไปราคาเดียวกันเลย หนึ่งสามห้า ครับ รถมือเดียวป้ายแดงไม่ห้าหมื่นโล งานนะ มีริ้วมีรอยบ้างครับ ตอนแรกผมจะเอาไปทำรถแข่ง แต่ว่าน่าจะรอนานนะครับ ก็เลยมาขายอย่างนี้ไปก่อนครับ มิตซูปาเจโร่ขับสี่ผมไม่มีเลย ผมมีฟอร์จูน ได้ไหม แล้วก็ปาเจโร่ตัวแบบตัวสิบสามอะไรอย่างเงี้ยฮะขอบคุณมากครับ เข้ามาแล้วกดใจกดแชร์กันเลยเนาะ เอาคันนี้ครับ หนึ่งแสนสามห้าพัน ปีสิบสามตัวท็อปมีปัดหลังนะทุกคนนะ มีปัดหลังมีไล่ฝ้านะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเหมือนกัน แต่คันที่ผมขายสดอยู่ที่หนึ่งสามห้านะครับ จัดไฟแนนซ์ อืม เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ รถต้องมีเก็บงานนะ อันนี้คุยกันตรงๆนะครับ รถ turn มามีเก็บงานครับ แต่ว่าคุ้มค่าแน่นอนนะ สีแดงเดิมโรงงาน ไม่ได้แบบ ไม่ได้เปลี่ยนสีมานะครับ เกียร์ธรรมดาแท้ๆตัวท็อป ตัวนี้ขายกันอย่างต่ำก็มี สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะ อ่า นี่เลย สวยมาก ทางบ้านแดงพิมพ์ไทยมาตอบได้นะพี่นะ หรือว่าดูไปเรื่อยๆก่อนได้เลยนะครับ ตอนนี้มีสาวใครอยากจะแอลสาวนะครับ เรียนเชิญได้เลยนะ คุณโรสเขาน่าจะว่างนะครับ นะ คุณโรสเขาน่าจะว่างมาก มีใครอยากคุยกับเขาก็ไปที่ผมได้เลยนะครับอ้าวต่อตองง ใครวะ เดี๋ยวผมทำคลิปไว้ให้ ผมอัดวิดีโอไว้อยู่ ไม่มีปัญหา เอ้า คันนี้ใครอยากได้ครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ อ่า เท่านั้นเองครับ สวยนะ ได้อยู่ ปั้นขึ้นคันนี้ใครจะไปทำรถแข่ง ใครจะไปทำซิ่งนะครับ ผมว่าเหมาะสมเลย เล่มมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ ไมล์ห้าหมื่นโลเท่านั้นเองนะ แต่ว่ารถผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ ก็เลยนิดนึง อ่า ก็เลยนิดนึงครับ เราจะพากันไปดูเรื่อยๆนะครับ อยากดูคันไหนก็ทักทายเข้ามา มาคันนี้ เก้าหมื่น เปิดราคาก่อนเลย เก้า เก้าหมื่นนี่มันกี่ใบเทาวะ เก้าร้อย เก้าร้อยใบ อ่ะ คันนี้ เก้าร้อยใบ นี่ ใช่ไหม เก้าสิบใบ เก้าสิบเก้าใบ เก้าพัน เก้าสิบใบ ไม่ใช่ใบ คันนี้ เก้าสิบใบเทาครับ คันนี้ เก้าสิบใบเทาเป็น อัลติส ศูนย์แปด หน้าแบนแล้วนะครับ แจ๊ส จี เค โอ้โห จี เค เฉยๆได้ไหม อย่าให้ไปถึง อาร์ เอส เลย อาร์ เอส ผมมีผมขายหมดแล้ว ตอนนี้ผมเหลือ จี เค สีขาวนะครับ รุ่น S เอ้ยไม่ใช่ S รุ่น V รุ่น V บวกครับ อ่า ผมเหลือ ผมเหลือสีขาว V บวก ปี สิบหก สนใจนะครับ ผมส่งรูปให้ดูนะ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีพี่มดเอ็กซ์ด้วย พี่หมวย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เข้ามาแล้วก็กดใจกดแชร์หน่อยเนาะ อ่า เข้ามาแล้วก็กดใจกดแชร์กดติดตามกันหน่อยนะเอาคันนี้ครับ เก้าสิบใบเทา อัลติส ศูนย์แปด หน้าแบนเกียร์ออโต้ หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี ครับ ประหยัดน้ำมันมากๆครับ คันนี้ก็รถโอเคนะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี โอ้ผมขายถูกมากครับ เป็นรถบ้านนะครับ ขายถูกมาก มีริ้วมีรอยนิดหน่อย แต่รถไม่มีชนหนักนะ คันนี้รถไม่มีชนหนักนะครับ ขายอยู่ที่ เก้าสิบ ใบเทา ขายสดนะ รถคันไหนขายสดก็ขายสดนะ จะมีอยู่ สี่ห้า จัดไฟแนนซ์ก็มี เดี๋ยวจะได้พาไปนะ หรือจริงๆอ่ะทุกคันสามารถจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะครับ คุยกันได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นราคาสดก็จะราคาหนึ่งเนาะ จัดไฟแนนซ์ก็อาจจะขยับเพิ่มอะไรอย่างงี้นะครับทุกคน นี่ รถผมบอกเลยว่า โอเคมากๆนะครับ โอเคมากๆครับ นี่ G เอ้ย หนึ่งจุดหก E ซี เอ็น จี ครับ หน้าร้านขายอยู่ เก้าหมื่นห้าพัน นะ เก้าสิบห้า ใบ งบน้อย หนึ่งแสน คันนี้ครับ โทษโทษคันนี้ครับ เก้าสิบ ใบเทา เหลือตังค์หมื่นหนึ่งไว้เที่ยวด้วย อ่า เอาไหมจ๊ะ ผมมีอยู่สองคัน เดี๋ยวให้ใจ ไม่เป็นไรพี่นักเลงเมืองชล รอพร้อม ผมมีรถแบบนี้มาตลอดเรื่อยๆครับ อ่า สนใจทักบ้านเขียวก่อนพี่ สนใจทักบ้านเขียวกันไว้ก่อน กดติดตามทักบ้านเขียวกันไว้ก่อนพี่ อ่ะ คันนี้ เก้าสิบ ใบเทาครับ หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี ศูนย์แปด รถเครื่องเกียร์ช่วงล่างดี รถพร้อมใช้ครับ ภาษี หกแปด ถังแก๊ส ซี เอ็น จี ปี ใช้งานได้ยาวๆนะพี่นะ คันนี้ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกคันนึงก่อนนะครับ หลักหมื่น เจ็ดหมื่นห้า ผมพาไปดูอีกคันนึงก่อน เจ็ดหมื่นห้า เราจะมาในส่วนของรถจัดไฟแนนซ์กันเนาะ จัดไฟแนนซ์แบบเต็มๆเลยนะครับ โอ้ยมองเห็นไหม คันนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ หนึ่งจุดหก จี ไม่เคยติดแก๊ส เป็นรถบ้าน ไม่เคยเป็นแท็กซี่นะครับ ไม่เคยเป็นแท็กซี่เลย ไม่เคยแบบ ไม่เคย คือเป็นรถบ้านมือเดียว ไม่ใช่มือเดียว สองสามมือมั้ง นะครับ จำไม่ได้ แต่รถบ้านแน่นอน ไม่เคยแก๊สครับ คันนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ รถเครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมากๆ ยางปียี่สิบสี่ รถพร้อมใช้จริงๆครับ สนใจนะ อ่า พี่สนใจใช่ไหม ไป เราไปเริ่มกันที่ รถโฟล์คคาราเบลขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามครับ เข้ามาแล้วกดใจกดแชร์กันด้วยนะทุกคนนะ เข้ามาแล้วกดใจกดแชร์กันด้วย ร้านอยู่คลองสี่คลองหลวงปทุมธานีครับ ไม่ไกลรถได้ตลอดเวลา วิดีโอคอลหาได้ตลอดเวลา ซื้อสดมีบริการส่งถึงบ้าน จัดไฟแนนซ์ก็ส่งเหมือนกันนะครับ คอดูได้ตลอดนะ มา โฟล์คคาราเวลครับ เป็นรถที่ทุกคนเนี่ยชอบมาก มาดูทุกวันนะครับ แต่เนี่ยบางคนชอบ จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่าน บางคนชอบเงินสดไม่พร้อม ด้วยเหตุผลต่างๆนานาครับ เลยยังอยู่ถึงตอนนี้นะครับ คัน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ ปี สิบสี่ นำเข้าโดยไทยยานยนต์ครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ ดีเซล ที ดี ไอ เครื่องไบเทอร์โบนะ เครื่องตัวใหม่แล้วนะครับ เกียร์ เจ็ด สปีด ดี เอส จี ครับ ใครเล่นโฟล์กหรือว่าใครสนใจโฟล์กอยู่ทราบว่าตัวนี้เป็นตัวที่เครื่องเกียร์ได้รับการปรับปรุงแล้วนะครับ ประหยัดน้ำมันมากแล้วก็เครื่องเกียร์ทนมากๆครับ คันนี้เป็นตัวออปชันพิเศษด้วยนะทุกคนนะ คันนี้เป็นตัวออปชันพิเศษครับ มีหลังคาซันรูฟนะครับ ไลท์เนี่ยเลี้ยวตามพวงมาลัยครับทำให้ทัศนวิสัยในการมองตอนกลางคืนเนี่ย เอ่อปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเนาะเป็นรถที่ติดออปชันครบเลยนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ เอ่อกระจกไฟฟ้า กระจกประตูไฟฟ้า สอง บาน ด้านซ้ายมีบันไดเลื่อนไฟฟ้าด้วยนะครับ เบาะ วี ไอ พี ทั้ง สาม แถวนะครับ เบาะ วี ไอ พี ทั้ง สาม แถว ปรับไฟฟ้าทั้ง สาม แถวเลยครับ เป็นรถที่น่าใช้มากๆครับ เบาะนี้ประมาณแสนห้านะ ผมบอกเลยเบาะชุดนี้ประมาณแสนห้ารถบ้านไม่ใช่รถประมูลครับ สี่เก้าเก้า ถูกมากๆ ซื้อสดลดได้เล่มพร้อมโอนครับทุกคนครับ เป็นรถบ้านนะ รถไมล์แสนเจ็ดครับ ผมขับพัทยาไปกลับมาแล้วครับ ประหยัดน้ำมันมากๆ เทสให้แล้วนะครับ ยางเยิงเครื่องเกียร์ช่วงล่างยังใช้ได้ดีเลยนะครับ ที่สำคัญอย่างที่ผมบอกครับ เครื่อง สองพัน bi-turbo เกียร์ เจ็ด speed ดี เอส ซี เนี่ยเป็นรถที่รถที่เขาตามหากันนะครับ เป็น long wheelbase นะฮะ เป็นตัวยาวเป็นตัว short นะ วี ไอ พี Really yes ครับ ใช่ครับ เป็น เป็น full set วี ไอ พี full seat วี ไอ พี เลย bye bye care ครับ ใครวะเนี่ย เอาต่อต่อนะครับ <coughs> อ้าวคันนี้ สี่เก้าเก้า ทุกคน จัดไฟแนนซ์เครดิตจัดได้เต็มครับ จัดกับตะวันออกเนาะผ่อนประมาณหมื่นหมื่นนิดๆครับ รถสวยมากๆครับ อยากให้มาดูครับ อยากให้มานั่งดูครับ ใครหารถไซส์ประมาณนี้ครับ คือราคามันแบบ อะไรก็ได้อะเนาะเจ็ดที่นั่งเหมือนกัน อันนี้ก็แบบเรียบหรูนั่งสบายนะครับ ส่วนนี้ก็จะออกลุยๆนิดนึงนะครับ เลือกได้เลยอ่ะคันนี้ผมเปิดไปที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ให้เพื่อนๆตัดสินใจดูก่อนนะ สนใจทักบ้านเขียวอยากดูคันไหน เป็นตอนกลางวันทักบ้านเขียวได้เลยยินดีครับ สอบถามปรึกษาหาไฟแนนซ์ทักบ้านเขียวได้นะครับ หรือจะซื้อจะขายรถก็เช็คราคาได้นะครับ ไม่มีประเด็นอยู่แล้ว มามาคันนี้ต่อครับเนอร์ปีสองพันสิบสามตัวท็อปครับตัวโฟนะครับ เครื่องเครื่องสามพันปีสิบสามสีขาว ไมล์เท่าไหร่รู้ไหมไมล์เก้าหมื่นแปดเก้าหมื่นห้าไม่ได้กลับไม่ได้กอด้วยทุกคนคันนี้ไม่ได้กลับไม่ได้กอด้วยครับ รถบ้านนะครับ โอเคเลย body สวย นะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างครับใครหา Fortuner อยู่นะครับ ใครหา Fortuner อยู่ครับ คันนี้ครับ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน โอ วี นะ สนใจเลยทักทายเข้ามาได้เลย สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ ขอบคุณ คุณโรสมากนะครับ มิสโรส ที่คอมเมนต์มานะครับทำให้เรารู้ว่า แดงคอมเมนต์แบบนี้ ปกติไม่มีใครคอมเมนต์เลย แต่ TikTok อย่าเป็นยอมนะ TikTok เนี่ยคอมเมนต์กันมานะครับ สวยมากคันนี้ทุกคนครับ ไม่รู้เลย มาแล้วทุกคนชอบเนาะ มาแล้วทุกคนชอบครับคันนี้ห้าห้าแปดห้าเก้าแต่ได้ราคาตัดสินใจง่ายคันนี้สี่เก้าเก้าต่างกัน สี่หมื่น นะครับ รถตู้ วี ไอ พี กับ Fortuner สายลุย เลือกคันไหนครับ ทักทายเลยนะแต่คะแนนเต็มทั้งคู่ครับทุกคน ผ่อนก็ดิฟกันไม่เยอะครับ ผ่อนก็ดิฟกันไม่เยอะครับสีขาวเลยทั้งคู่ด้วย อ่าสนใจก็ ทักทายเข้ามา ผมมี vios อยู่อีกคันหนึ่ง Civic เอฟ ซี ก็มีนะใครหาอยู่ ตอนนั้นมีคนทักมาว่าอยากได้ Civic เอฟ ซี นะครับผมบอกครับกดติดตามผมไว้เนาะ กดติดตามกันไว้ครับ อ่ะ vios J เกียร์ออโต้ทุกคนครับ คันนี้ปีสองพันสิบห้า ผ่อนอยู่ประมาณ สี่พันแปด สี่พันเก้า เนี่ยครับ เกียร์รถศูนย์บาทนะ สวยนะ รถโดยรวมสวยเลย นี่ ไม่อยู่ที่ไม่ได้เป็นของเขา ไม่ประมาณแสนแสนเจ็ด สนใจทักมาครับ vios สองศูนย์หนึ่งห้า เจ สองสี่แปด จำไม่ได้ละราคา ดูคันไหนราคาไหนทักเข้ามาได้ครับเดี๋ยวจะไปกันเรื่อยๆนะเดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆทุกคน test ระบบ test ระบบสวัสดีทุกคนนะ ไป อยากดูคันไหนราคาไหนเนี่ย นะทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมขอลงรายจัดการ ตั้งค่าอะไรนิดหน่อยก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมานะเดี๋ยวเจอกันอีกประมาณสักสิบนาทีแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตไปตั้ง รู้สึกว่า บ้านแดงเนี่ยจะหนักละ โอเคไปแล้วผมเดี๋ยว กดติดตามกันไว้นะเดี๋ยวผมมาแป๊บเดียว ครับผม